อืม ไม่ได้แบบนี้เลย
<laughs> นี่ครับโอ้โห เอาละตัดตัดลุมหันตีท่านพระครูอัน เจาะบ่อนั่นนะครับ
พลังงานน้ำใต้ดิน
อ๋อบ่อน้ำใต้ดิน
เติมน้ำมันตรงนี้
อ๋อมีเติมน้ำมันตัดนี้ อ๋อแต่ปุ่นหลวงซิดเป็นหู้หมดแล้วนะครับเนาะ
ว่าทหารเนี่ย
อ๋อ
ทำดี
ครับ
ท่านเคยบีบแต่ไปเลยนะ ทหารจีว่า
<laughs> นี่ครับสีม่วงสวยงาม วัดศรีบุญชุม โอเคครับอ่า สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะตอนนี้ผมอยู่ที่วัดศรีบุญชุมครับอ่าผมมา หาท่านพระครูนะครับประยุทธ์ศรีสุนทรซึ่งผมทราบข่าวมาว่า ท่าน พระครูเปิ่นมีรถ ออกใหม่อยู่กันหนึ่งนะสีม่วงสวยงามแล้วก็ประจวบเหมาะกับโครงการ G.Folk Football ของเขาที่จะปาละออนไปแข่งที่พะเยานะสนามสองลมยังมีรถโดยสารเตี่ยผมก็เลยนี่ครับมาเปิ่งใบบุญนะฮะ <laughs> ท่านพระครูก่อน แล้วก็นี่ครับสวัสดีครับท่านพระครูครับนี่ครับ
พระนักเลง
วัน วันนี้ผมต้องมาขอเปิ่งใบบุญพระนักเลงนะท่าน <laughs> ท่านพระครูประยุทธ์รถกันนี่อ่าท่านพระครูได้ทำมาเมื่อหรือยังครับนี่ ครับ
ได้มาถึงมาหนึ่งอาทิตย์เลยครับยังเลย
ยังไงเลยนะครับเนาะ
สดสดสิงสิงมันได้ไปไหนสักแต่มีจีโฟกกันแหละ
มาประเดิมเลยนะครับ
แต่แต่โลกนี้ก็อย่าใช้เฉพาะชุมชนแต่ว่าอันนี้เป็นกรณีพิเศษแต่นะนี่นะ
อ่า ครับ ครับ
special พิเศษอย่างเดียวคือไปส่งละอ่อน
ครับ อ่า
เพราะมันไก่สักสี่กิโลกันเนาะนี่นะ
ครับ
สี่กิโลไปใช้ในชุมชน
นี่
เจตนาจริงๆก็มาใช้ในงานกิจกรรมโคกหนองนา
ครับ
ครับ การใช้ในชุมชนมีงานขาวดำต่างคนไปเผาศพนี่ต่างคนกลับมาไอ้เนี่ย
อืม ครับ
ประมาณนั้นนี่นะ
อืม ครับ
แต่ไม่ใช่ทำในเชิงธุรกิจแต่ว่าอำนวยความสะดวก
ครับ
เฉยๆบริการชุมชนนี่นะ
แหม โอ้นี่ต้องขอขอบพระคุณท่านพระครูครับตีเมตตานะจีโฟก
อืม จะลืม ลืมบอกนะเพราะว่ารถคันนี้ได้มาเพราะว่า
ครับ ครับ
ด้วยความ ปากพามีก็แล้วกัน เพราะว่าปกติเขาขายประมาณสามหรือสี่แสน
ครับ ครับ
แต่คันนี้โยมเป็นให้ความอนุเคราะห์บอกว่า เอาแค่แสนเจ็ด แบ่งใจก็ได้ตอนนี้เป็นหนี้อยู่ประมาณแปดหมื่นกว่าบาท
อืม ครับ
ถ้าใครจะสมทบช่วยก็ได้
ครับ
นี่
อ่า
ชื่อว่าน้องสงกรานต์นี่นะ
นี่ตั้งชื่อเลยครับ
สงกรานต์
น้องสงกรานต์นะครับได้มาช่วงสงกรานต์พอดี
สงกรานต์นี่ แม่นนี่นี่นี่น้องสงกรานต์
ครับ นี่
น้องสงกรานต์
ดู
นี่นี่นี่
ติดรูปสวยงาม
น้องสงกรานต์
รูปคิตตี้เหมาะกับเด็กๆเลยนะฮะ ครับผมก็ นี่ครับผมก็ได้ความรับความเมตตาจากท่านพระครู อนุญาต กรณีพิเศษครับ เดิมที ท่านพระครูบอกว่าจะใจเฉพาะในกลุ่มหมู่บ้านนะครับเนาะอ่าเล็กๆน้อยๆในงานแต่วันนี้เพื่อเด็กๆครับก็อ่าคือเราได้ใจกันในวันที่สิบแปดนี่วันอาทิตย์นะเราจะพาละออนไปแข่งตีอันพะเยาครับ อ่าสนามสองลมสเตเดียมละออนก็เป็นตัวแทนของเจ้าอำเภอแม่ใจนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันเสาร์นี้ได้ข่าวว่าจะเอารถกันนี่ไปโชว์ที่กาดน้ำวิถี
โอกาสนำวิถี
ครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะเปิดหมวกตัวเองแล้วก็ระดมทุนนอกจากจะมีการระดมทุนอ่าให้ ผู้ปกครองมาช่วยสนับสนุนเรื่องการทำเสื้อฟุตบอลให้ละออนแล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากสนใจจะมาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการทำรถนะฮะให้ท่านพระครูซึ่งบอกไปแล้วตะกี้ว่า แถมแปดหมื่นยังติดหนี้เป็นอยู่เพราะว่าจ่ายกึ่งหนึ่งไปก่อนนะครับเนาะ
คนละครึ่งไปก่อน
คนละครึ่งไปก่อนนะฮะเพราะฉะนั้น
นับว่าเป็นโชคดีแหละ
ครับ หลังจากเขาไปแข่งฟุตบอลมาแล้วทุกวันเสาร์เขาก็จะมีกล่อง อ่าเปิดหมวกไว้เดี๋ยวผมจะทำกล่องของวัดศรีบุญชุมไว้หนึ่งกล่องสำหรับนี่ครับสนับสนุนในการดูแลซื้อซ่อมบำรุงรถกันนี่ตัวฮือในฮือได้ใจในหมู่บ้านตัวนะครับอ่าเพื่อเขามีทริปพิเศษแหมนะฮะท่านพระครูจะได้ อันอันเมตตาแหมนะ <laughs> จะได้จากนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านพระครูนะครับผมอ่า และเดี๋ยวอ่าวันเสาร์ปะกันนะครับเนาะ
น้องสงกรานต์เนี่ย
นี่ได้จือละเดี๋ยวขอพรโดยรอบสักหน่อยนะครับ
เอาเลยเต็มที่
นี่ครับน้องสงกรานต์นะฮะ โอ้นี่ครับถือว่า เขาได้พาหนะปลาละออนไป แข่งตีพะเยาละนะฮะ นั่งได้ประมาณ แถวละสี่ถึงห้าคนนะครับ นี่ถ้านั่งเบียดเบียดกันหน่อยก็ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณสักห้าคน ได้อยู่ นี่ครับป้ายด้านหลัง ศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนานี่พระนักเลงวัดศรีบุญชุมอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ โอ้โห
เล็งนี่ไม่ใช่ว่านักเลงหัวไม้นะ
ครับเป็นนัก
เล็ง เล็งพอไม่ได้มันมันมาหัน
นักเลงพอ <laughs> อ่านักเลงนะ
เล็งพอมันมาหันเนี่ยนะ เล็ง
อ๋อนี่ฮะ เลงนี่ไม่ตะคู่นะครับเนาะ
แต่โอ้คือเล็งพอครับมันพอดีอะ
อ๋อ
เขาไม่ได้หันมาได้ก็เลยเล็งพอไอ้ครับ
นี่ฮะ พระนักเลงอืม
เล็งพอให้มันชัดเจน
ครับ โอเคครับเอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เรียบร้อยแล้วก็เด็กๆคงจะดีใจเดี๋ยวจะได้ก็อย่าลืมติดตามกันคลิปหน้า ว่าเขาจะมีผลงานเป็นจะได้พ้องนะในการแข่งขันในวันที่ยี่สิบแปดวันอาทิตย์นี้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เรียบร้อย